ดีขึ้นเยอะมากค่ะ
คือมันสดใสขึ้นมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นค่ะปกติตอนเย็นขับรถก็ไม่ต้องแบบเลิกตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือขับรถสบายขึ้น
ส่วนของการมองเนาะมันเป็นในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานการมอง
ใช่ค่ะ ใช่ๆๆแบบเบ้าตาเราแคบด้วยอันนี้คุณหมอก็บอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าทำชั้นใหญ่ให้มากไม่ได้คือใจจริงอะอยากได้ใหญ่กว่านี้แต่ว่ามันได้เท่านี้ก็เท่านี้
ใช่ อา
<chuckles> เพราะว่าเรามีแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะต้องบอกว่ากระดูกเบ้าตาแคบเนาะถ้าฝืนทำชั้นใหญ่เนี่ยอันเนี้ยแน่นอนว่าจะต้องเป็นหอยแครงแน่นอน
ค่ะ ที่นี่แบบว่าติดตาม follow up ทุกเดือนหลังจากทำก็คือไม่ได้ทอดทิ้งเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีคำถามก็ได้รับคำตอบเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทั้งน้องพนักงานแล้วก็คุณหมอก็คือดูแลเอาใจใส่ค่ะชอบก็คือคุณหมอทำอยู่คนเดียวแล้วเพราะฉะนั้นคุณหมอก็จะรับเคสก่อนนะคะแล้วก็บอกทุกอย่างที่ด้วยความจริงใจอะค่ะก็คือสิ่งที่ชอบที่สุดสำหรับคลินิกนี้ก็คือความจริงใจของคุณหมออะค่ะก็คือจะบอกหมดจะไม่ได้หมกเม็ดเรื่องราคาเหมือนคลินิกอื่นที่เคยเจอมาอย่างเงี้ยค่ะบอกมาราคาหนึ่งพอมาถึงคลินิกเจอคุณหมอก็แบบเป็นอีกราคาหนึ่งซึ่งมันทำให้เราไม่สามารถ plan การใช้จ่ายค่ะแต่อันนี้ก็คือจริงตั้งแต่คุยก็คือมาคุยกับคุณหมอได้ราคาเท่าไรก็ได้รับคำตอบแบบนั้นค่ะตอนผ่าก็คือเท่าเดิมเลยค่ะ
แจ้งราคาจ่ายจบไม่มีบวกเพิ่ม ฟรี ค่ายารักษา ค่าตัดไหม รับประกัน1 ปี ปรึกษาฟรีกับแพทย์เฉพาะทางจากสุ